สวัสดีจ้ะ วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บแป๊บ แหววเพิ่งลุกเมื่อตะกี้เลยจ้ะเราก็เลยมาเปิดไฟเราก็เลยอัดคลิป จะพาทุกๆคนลงไปดูว่ากลิ่นหอมมาจากไหน แม่ย่าแหววเมื่อคืนเนี่ยก่อนที่แหววจะเข้านอนแหวนอนกับน้องเจนตาเนาะเมื่อคืน ย่าน่ะบอกว่า สิริวัลตอนเช้าเนี่ยเธอไม่ต้องลุกมาทำกับข้าวแต่เช้านะ เดี๋ยวฉันจะทอดเบคอน แล้วก็ทำแพนเค้กให้หลานๆกินตอนเช้า แต่ว่าเธอน่ะ ตื่นมาอัดคลิปวิดีโอให้ฉันนะ ถ้าเธอตื่นทัน แววก็นอนหลับเมื่อคืนนี่นอนหลับสบายเลย แบบเหมือนได้กลิ่นนะได้กลิ่นหอมทอดเบคอนน่ะแววก็เลยแบบสะดุ้งตื่น แล้วก็อ้อย่าตื่นมาทำกับข้าวตอนเช้าแววก็เลยลุกมาเลยแววยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันอะไรเลยเพิ่งลุกออกจากที่นอนจ้ะเดี๋ยวตามลงไปดูย่ากันจ้ะ แววได้ยินเสียงอ่ะร่ำรวยเมียวเมียวเมียวแล้วเดี๋ยวตามลงไปในห้องครัวกันเลยจ้ะ แมวพอได้ยินเสียงแวว ลุกออกจากที่นอนร้องเมียวเมียวเมียวหิวข้าวทันทีเลยร่ำรวยน่ะ เป็นแบบนี้ทุกเช้าเลยจ้ะ อุ้ยมืดเดี๋ยวบอกเปิดไฟก่อน ร่ำรวย ร่ำรวย เนี่ย ร้องเมียวเมียวเมียวหิวข้าวเนี่ยร่ำรวยอ่ะ เนี่ยจ้ะร่ำรวยร้องเมียวเมียวหิวข้าวร่ำรวยสโมกกี้ เดี๋ยวเราเอาข้าวให้ร่ำรวยก่อนจ้ะ ถ้าไม่เอาข้าวให้ตอนเช้าแบบเนี้ยก็จะร้องอยู่แบบนี้เดี๋ยว โอ้ยเราต้องขอโทษทีจ้ะมือแบบจะสั่นๆหน่อยเนาะกล้องจะขยับตาลายกันอ่ะสโมกกี้ ร่ำรวยก็สโมกกี้กินข้าวจ้ะ ร่ำรวย ร่ำรวย ไม่ยอมหันมาเลยสโมกกี้ ตั้งใจกินข้าวไม่หันมาเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูย่าในห้องครัวกันก่อน เดี๋ยวแอบดูย่ากันจ้ะ แม่ย่า แม่ย่าทำกาแฟ แกจัดโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้ว Good morning, Mom.
Good morning. สวัสดีค่ะ
ย่าบอกสวัสดีค่ะ แววได้กลิ่นย่าทอดเบคอนแววก็เลยตื่นเลย แต่เช้าแต่ดึกเลย ย่าทอดเบคอนจ้ะ คนเฒ่าขยันตื่นแต่เช้าจ้ะ แววต้องขอโทษทีจ้ะ เมื่อตะกี้เนาะ <laughs> ก่อนตอนที่ลงมาเสียงแววยังแบบว่าเพิ่งตื่นนอน ตอนนี้ก็ยังแบบเพิ่งตื่นอยู่จ้ะ เดี๋ยวนั่งดูย่าทำกับข้าวเดี๋ยวแบบอัดคลิปวิดีโอย่าแป๊บนึงแล้วแบบก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวเพราะว่าแบบต้องออกไปทำธุระให้บิลลี่แต่เช้าเลยจ้ะ ย่าแกออกไปเอาของในโรงจอดรถ โอ้ยแววหน้ายังซีดเลยโอ้บอกขอโทษทีจ้ะ ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ล้างหน้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยตื่นเช้ามากันนี่ลงมาดูย่าแม่ย่าบอกเราเนาะเมื่อคืนบอกว่าสิริวัลฉันจะทำกับข้าวแต่เช้าให้หลานๆกินนะเธอไม่ต้องทำนะเธอไม่ต้องตื่นมาทำแต่ว่าถ้าเธอตื่นทันเธอมาอัดคลิปวิดีโอให้ฉันด้วยนะ แม่ย่าแบบชอบอัดคลิปวิดีโอจ้ะลง YouTube เอาเขาท่าหรือเปล่าแม่ย่าฝรั่งใช้ตะเกียบอะ ทอดเบคอน ยังหอมเลยจ้ะเบคอนแม่ย่าทอด
I don't want to scratch the pan, that's why I use these.
โอเค แม่ย่ากลัว กระทะเป็นรอยแกก็เลยใช้ตะเกียบพลิกเบคอนเอา pancake mix อ่ะ ย่าแกผสมไว้เรียบร้อยแล้ว รอให้หลานๆตื่นมาตอนเช้าย่าก็จะทอดแพนเค้กให้หลานๆจ้ะ ไหนย่าบอกว่าลดหุ่น ลดหุ่นอะไร ทอดรอบสองแล้วจ้ะ แพไอเนี่ยไอเบคอนเนี่ย แกทอดเสร็จไปแล้วสองเอาออกมาแล้วสองชิ้นแล้วแกก็ใส่เพิ่มไปอีก ชวนเราทำคลิปทุกวันจ้ะแม่ย่าแกชอบทำคลิป วิดีโอลง YouTube แล้วแกก็นั่งดูตัวเองเนาะในช่อง YouTube จ้ะ แม่ย่าเราแกชอบ สวัสดีจ้า สวัสดีเป็นทางการก่อนจ้ะแววมาแป๊บๆเนาะ ตอนนี้แม่ย่ากำลังทอดเบคอนอยู่จ้ะแวววิ่งไปอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะแววก็เลยจะมาทำแซนด์วิชให้ ลูกๆ เอาแช่ไว้ในตู้เย็น เพราะว่าวันนี้เด็กๆเขาเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านจ้ะ แต่ตัวแววเองแววห่อแซนด์วิชเสร็จเรียบร้อยแล้วแววก็ต้องออกไปธุระทำธุระให้บิลลี่จ้ะ เดี๋ยวยังไงตามมาห่อแซนด์วิชกับแววกันจ้ะ เราจะวางชีสลงไปจ้ะ ทำง่ายๆจ้ะแซนด์วิช ใส่ชีสลงไป น้องอลิเซียจะชอบ เนื้อไก่งวงแซนด์วิชจ้ะ ส่วนน้องเจนาต้าจะใช้เนื้อแฮมแซนด์วิช นี่เป็นเนื้อไก่งวงจ้ะ ที่เขาแบบว่าหั่นมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นชิ้นบางๆ แซนด์วิชน้องอลิเซียจะต้องตัดขอบขนมปังด้วยจ้ะ เพราะนางไม่ชอบกินตรงส่วนขอบขนมปัง แต่ของน้องเจนาต้าตัดไม่ได้จ้ะ เพราะว่านางกลัวไม่อิ่ม <laughs> คนเล็กของแหววน่ะ ลูกสาวคนเล็กน่ะ เวลาทำแซนด์วิชน่ะห้ามตัดขอบขนมปังเด็ดขาดเลยจ้ะ เพราะว่านางน่ะกลัวไม่อิ่ม ของน้องอลิเซียแบบต้องตัดขอบขนมปัง เสร็จแล้วจ้ะ แซนด์วิชทำง่ายๆจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในกล่อง แบบมีส้มเหลือแค่ลูกเดียวเองเราก็เลยให้ลูกได้แค่คนละครึ่งลูกจ้ะ แล้วก็จะมี ชีสแท่งด้วย เดี๋ยวเอาใส่ในกล่อง นี่จ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ในตู้เย็นเนาะ ลูกๆเราจะได้แบบว่า หยุดพักกลางวันแล้วเขาจะได้กินอาหารกลางวันจ้ะ โดยที่ย่าไม่ต้องมาทำให้เขา เพราะว่า เราจะต้องออกไปทำธุระให้บิลลี่จะทำเสร็จแล้วเราก็จะออกไปเลยจ้ะ ของน้องเจนาต้าเสร็จแล้วจ้ะแซนด์วิช แซนด์วิชแฮม แต่ว่าแหววไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดขอบขนมปังเหมือนของน้องอลิเซียจ้ะ เพราะว่า ถ้าตัดขอบขนมปังแล้วน้องเจนาต้าน่ะจะบ่นว่านางน่ะไม่อิ่ม <laughs> ของนางต้องชิ้นใหญ่ๆ แน่นๆ แน่นๆ เดี๋ยวจะใส่ในกล่องเลยจ้ะ นางกลัวไม่อิ่ม ใส่ในกล่องนะถ้าไม่ตัดขอบอะมันไม่ตัดขอบขนมปังก็จะใส่แบบยากหน่อยนึง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง นี่จ้ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาบลูเบอร์รี่มาใส่ด้วยแบบมีบลูเบอร์รี่อยู่หน่อยนึงจ้ะ ส้มได้แค่คนละครึ่งลูก <laughs> แบบเหลือแค่นี้จริงๆในตู้เย็น เดี๋ยวเราถึงจะไปซื้อผลไม้มาให้ลูกๆจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอแค่ใส่บลูเบอร์รี่ลงไป ถ้างั้นแววก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้เนาะ เพราะว่าแววต้องออกไปทำธุระให้บิลลี่แล้วจ้ะแววจะเอาอาหารกลางวันใส่ในตู้เย็นให้เด็กๆ แล้วย่าก็จะเป็นคนทำอาหารเช้าให้เด็กๆจ้ะ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปวิดีโอคลิปต่อไปจ้ะ เดี๋ยวให้แม่ย่าสวัสดีก่อนจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เดี๋ยวยังไงไปเจอกันคลิปวิดีโอคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณมากๆจ้ะ บ๊ายบา
Bye bye.
ย